ยาย วันนี้นำเหนอเมนูอะไรเนี่ยยาย
ลาบปลา
ลาบปลาอะไรเนาะ
ปลานิล
อ๋อ ไปจับมาตอนไหนเนี่ยยาย
ชื่อของแม่ค้า
แม่ค้าอะไรแม่ค้าที่ไหนอะไรเนี่ย
แม่ค้าเจดา
เจ๊โอ้โหเจ๊ดาผักสดนะเนี่ย เจ๊ดาผักสดนี่ดูสดไม่สด นะคะ วันนี้นำเหนอนะคะนำเสนอเมนู ลาบปลานะคะ ไข่มากของเนี่ยยายลาบปลาเนี่ยเนี่ยนี่ ปัดโทนะ ไข่
กันทุกคน
กินกันทุกคนโอ้โหฝีมือยายสุดยอดนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะกว่าจะได้กินนะคะเบื้องหลัง เบื้องหลังนะคะ เนี่ยดูดิวิธีการทำเห็นไหมกว่าจะอันนี้ดู รายละเอียดมันเยอะนะคะ เนี่ย นี่ อันนี้เนี่ยอย่างนี้ย้ายเขาห้องอย่างนี้ กีบมันหาห้องอย่างก็
กีบปลา
แจ๊ะ
แยะปลา
แจ๊ะป๋านะคะ ภาษาเหนือคือแจ๊ะป๋านะคะนี่ แจ๊ะเอาจิ้นนะคะ ต้องคอยระวังอะไรนะยาย
กลาง
ไม่ได้เลยเนาะ คราวที่แล้วยายนะคะยายไม่ไว้ใจนะใครจะมาทำตรงนี้นะคะ ยายไม่ไว้ใจให้ใครทำนะเนี่ย เพราะใครทำก็ไม่ถูกใจนะคะ นี่ดูค่ะนี่นะคะกว่าจะได้กินนะคะกว่าจะออกมาเป็นเมนูลาบปลานะนี่แหละค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะไม่ว่าจะทำเรื่องอาหารหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเนี่ย มันก็ต้องมีการเรียนรู้เนาะเรียนรู้ก่อน ต้องเคยทำนะคะพอเราทำบ่อยๆทำนานๆมันก็เป็นเหมือนความเคยชินนะคะ ความเคยชินพอเรา มาทำซ้ำอีกเราก็ทำได้นะคะเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรนะหรือแม้แต่ทำออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เสริมเข้าไปเนาะทำออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะ ใครนะที่คิดจะทำออนไลน์ คิดอยากจะมีรายได้กับบนออนไลน์นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำตัวไหนบอกได้เลยนะคะ ทุกตัว คุณต้อง เรียนรู้ แล้วก็ไปลงมือทำแล้วก็ต้องสม่ำเสมอนะคะ เราถึงจะ พบกับ ความสำเร็จและเป็นไปได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะนี่แฝงเข้าไปนะคะ ในเมนูลาบปลายายนะนี่เดี๋ยวเราจะเอาหน้าตาลาบปลานะคะว่าไอ้ลาบปลาทางภาคเหนือเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะนะคะ นี่ค่ะโอ้โหเบื้องหลังดูดิเนี่ย เห็นไหมคะรายละเอียดมันเยอะนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กลางบ่ให้ได้ติด
ค่ะ ยายบอกกลางบดีฮื้อได้ติดนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะเนี่ยทำทุกอย่างเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราตั้งใจจะทำเราก็ทำได้นะคะทุกอย่างไม่ว่านะแม้แต่เรื่องอาหารการกินนะคะ เนี่ยเป็นบางคนเขาก็ไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่ามัน ยิบย่อยเยอะนะคะเนี่ยกว่าจะได้กินเนาะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาหมดค่ะ นะนี่ค่ะเดี๋ยวจะเอานะคะหน้าตาลาบปลานะอ๋อแล้วขั้นตอนอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอื่นๆว่า จะทำยังไงอะไรต่อแล้วก็จะเอาหน้าตาลาบปลาทางเหนือมาให้ชมกันนะจ๊ะ อันนี้สู่กระบวนการอะไรนะยาย
ลาบปลา
ลาบปลาอันนะคะ ตะกี้เรา แล่นะคะอัน แจะไปแล้วนะคะแจะเนื้อปลานะคะหรือแล่เนื้อปลานั่นเองนะคะอันนี้จะมา
สับ
สับ
มันลาบ
นะคะ
สี่ตัว ก็เอาตัวใหญ่ๆได้
รายละเอียดนะคะเห็นไหม
คนได้ขี้ก้าน
ลาบปลานิ่นนะคะนี่แหละนะคะ เป้าหมายคือลาบปลา ที่แสนอร่อยนะแต่กว่าจะไปถึงเป้าหมายและความสำเร็จนั้นนะคะดูดิเบื้องหลัง ต้องใช้ความอดทนและพยายาม
คนได้ขี้เกียจก็บ่ได้กิน
ใช่แล้วจ้านี่แหละทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆกินของอร่อยก็ต้อง
ทำ
<laughs> นี่ละจ้านะเดี๋ยวจะเอามาอวดกันนะลาบปลาหน้าตามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
เอาน้ำมันหน่อยก็ ดูดิยาย สับสับสับ ลาบปลา ตอนเย็นก็มากินกัน
ลาบปลายั่วๆจ้ะ
ปลาสี่ตัว
ยายซอยหยัง
ใส่ตะไคร้
ย่างอย่างนี้ซอยจะไข่ย่างอย่างเตรียมย่างอย่าง
ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลาโอ้โหมีลาบแล้วก็มีต้มหัวปลาอีกนะ คู่กับลาบนะจ๊ะ นี่ ซอยตะไคร้นะคะอันนี้ นะ เอาต้มละใส่หม้อไปแล้วจ้ะนะ ลงหม้อไปแล้ว
เกลือ
เกลือด้วยตามด้วยเกลืออันนั้นใส่ไปแล้วเหรอยาย
ค่ะ
ข่
ใส่ค่ะ
าเรียบร้อยนี้นะคะนี่อันนี้จะต้มยำเหรอต้มอะไรยาย
ต้มยำ
ต้มยำหัวปลานะจ๊ะนี่เตรียมพร้อม นะสำเร็จรูปแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ข้าว
นี่นะคะ ต้มยำหัวปลา ปลาอย่างก็ยาย ลืมมะ
ปลานิล
ปลานิล นี่นะคะ สำเร็จออกมาหน้าตาประมาณนี้
เมื่อก่อนไปใส่ผัก ใส่เดียวมันเหลือ
โอเค นี่เนื้อปลาสับเรียบร้อยรอปรุงรสนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะลาบปลา
ยัง นี่
อะไรนี่ยายอะไรอยู่ในห่อผ้านี่เจีย
ข้าวเหนียว
ฮะ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่
กินกับลาบปลา
นึ่งใหม่ๆกินกับลาบปลา โอ้โห นะคะแต่ละกระบวนการดู
ยังลาบปลาอย่างเดียว
ไหน
ถึง 4 โมงอ่ะ
คน ตอนนี้เหรอ4 โมงกว่าแล้วยายเอ้ย นี่นะคะ ลงมือนะคะทำนะลาบปลาเนี่ยนะตั้งแต่กระบวนการแรกมาเลยนะคะยังไม่เสร็จนะเนี่ย นะ เนี่ย นะยังไม่ได้ปรุงนะคะแต่ลาบอะไรเรียบร้อยตั้งแต่กี่โมงยายทำตั้งแต่กี่โมง
11
ตั้งแต่กี่โมงยายเริ่มทำอ่ะ
11
11 โมง จนป่านนี้นะคะจะ4 โมงเย็นนะ ยัง
4 โมงกว่าแล้วอีก
4 โมงกว่าแล้วจะยาย นี่อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ คนข้าวเหนียว ว้าวเม็ดสวยมาก
หอม อร่อย
<laughs> ยาย อะไรก็อร่อยจ้า นี่มีการกินด้วยนะ ยายอร่อย นี่จ้ะ ลาบปลาข้าวสวยร้อนๆเอ้ยข้าวสวยน่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆนี่หน้าตาลาบปลาออกมานะจ๊ะนี่ลาบปลานิลนะ อาหารเมืองเหนืออันนี้ต้มนะจ๊ะ ยั่วๆนี่ มากินข้าวกันนะคะมาเป็นอีกหนึ่งเมนูนะ ที่ทรหดอดทนมากๆนะคะต้องใช้ความพยายามนะ ความพยายามในการทำนะถึงจะได้กินของอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะเราก็ต้อง ใช้ความพยายามของตัวเอง กว่าจะได้นะสิ่งที่แม้ว่ามันจะยากแต่ก็มันก็ไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันมาค่ะมา กินข้าวกันนะคะยั่วๆค่ะนี่ค่ะเมนู เด็ดของ แพร่เลยนะเนี่ยเหนือเลยนี่มีผักกับแกล้มเพื่อสุขภาพแล้วแต่ชอบนะใครชอบอะไร ก็เลือกกินได้นะคะมาลาบปลายั่วๆจ้า